สวัสดีครับ สวัสดีหลังเลิกงานนะครับสิพามาเบิงรถมือสองจะเดินทางไปหาลูกค้านะครับผมคันนี้เป็น เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นะครับ เบิ้งดีๆนะครับเด้อมันคือมือสองนะครับ รถสวยๆจากคูโบต้าบ้านดุงนะครับ อันนี้ซ่อมบำรุงเสร็จแล้วผ่านการตรวจแล้วนะครับ ผมเก็บสีเก็บรายละเอียดเสร็จแล้ว จะไปส่งลูกค้าแล้วนะครับผม เพิ่นจะไป โพนทองนะครับ ไปโพนทอง นี่ครับคันนี้ไปโพนทองนะ เบิ้ง เจ้าว่าจังไดเจ้าว่าจังใดนะครับ พิจารณาเอาเด้อนะครับ ผมอยากได้รถมือสองสวยๆงามๆสภาพพร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับต้องคูโบต้าบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ ถูกบริการดีมีอะไรครบ เบิงเบิงพุ่นน่ะ สองขั้นนั่นจะไปขอนแก่นนะครับขั้นหนึ่งอำเภอชนบทขั้นหนึ่งอำเภอหนองสองห้องนะครับผม นี่ครับสนใจถ้าบอกในคอมเมนต์เลยนะครับจักสีว่าจังไดขันบ่เห็นด้วยตาตัวเอง ส่วนหลายเพิ่นกับบ่ค่อยมานะครับเพราะว่าเพิ่นมีตัวอย่างแล้ว บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับซื้อไปแล้วนะครับผมเนาะพอผมมาเบิ่งฮอดรถทาเอาอย่างเดียวนะครับผมอยากได้ทักบอกในคอมเมนต์เด้อครับเด้อ